สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาเจอคลิปแรนดอมตอนเช้ากันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ด้วยเป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไปนะคะ เช้านี้เขาฝากมาบอกเพื่อนๆว่าอะไร ใจเย็นหน่อยได้ไหม ฉันยุ่งอยู่ ฉันเดินทางอยู่ เธออย่าเพิ่งคิดมาก หรือเธออย่าเพิ่งกังวลใจได้ไหม ปลดปล่อยความเครียด หรือปลดปล่อยความรู้สึกที่ทำให้เธอทุกข์ใจ มีอะไรถามฉันได้นะ ฉันยินดีที่จะพูดคุยกับเธอ หาข้อมูล หรืออย่างน้อยๆ เธอควรจะ เอ่อรู้ความจริงก่อนไหม ก่อนที่เธอจะเข้าใจผิด ก่อนที่เธอจะโมโห หรือก่อนที่เธอจะเดินจากความสัมพันธ์นี้ไป หรือก่อนที่เธอจะทิ้งฉันไป ฉันอยากให้เธอถาม ฉันอยากให้เธอ ใจเย็นๆ หรือแบบรอเราเจอกันก่อนไหม รอเรามาพูดมาเคลียร์ใจกันก่อนดีไหม อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไร อย่าเพิ่งทำลายความรักความสัมพันธ์นี้ให้มันจบลงไปได้ไหม ฉันยังมีความรู้สึกดีๆ แล้วฉันก็ยังอยากให้เราได้เคลียร์ใจกันก่อน ฉันหวังว่าเธอจะเข้าใจในความรู้สึกของฉัน นี่คือข้อความนะคะที่เขาฝากบอกเพื่อนๆตอนเช้านะคะ วันนะคะจะเป็นวันเสาร์ คนคนนี้จะเป็นวันเสาร์นะคะ วันศุกร์นะคะ วันเสาร์ วันศุกร์ วันอังคารนะคะ ตัวอักษรนะคะจะมีตัว J นะคะ มีตัว Y มีตัว N นะคะ เอ่อ มีตัว M นะคะ มีตัว M มีตัว L นะคะ มีตัว D นะคะ มีตัว R นะคะ แล้วก็มีตัว A ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามน้องรบกวนกดติดตามเป็นค่าครูให้ด้วยนะ วันนี้ไปกันค่ะ บ๊ายบาย